โอ้แสงมาแล้วเว้ย
อันนี้ เห็นไหม
เห็นไร
ตอนนี้อยู่ที่ร้านข้าวต้มบาทเดียวนะครับ ร้านข้าวต้มบาทเดียวเนี่ยเป็นร้านที่อร่อยระดับหนึ่ง ของลำปางนะครับ แล้วก็ข้าวต้มเนี่ยก็แค่บาทเดียวถ้วยละหนึ่งบาทเท่านั้น แต่ข้าวสวยในถ้วยละห้าบาท อาหารที่ผมขอแนะนำนะครับ ถ้าเกิดมากินที่ร้านข้าวต้มบาทเดียวที่ลำปางก็คือปลาสามรส ปลาสามรสที่เนี่ยปลาจะสดวันต่อวัน แล้วก็น้ำจิ้มเขารสเด็ดมากๆ น้ำที่ราดลงไปออกหวานเปรี้ยวสามรสจริงๆนะครับ อย่างที่สองก็คือหมูก้อน หมูก้อนเนี่ย เขาทอดเร็วมาก แล้วก็เขาจะอ่าเหมือนกับหมักไว้ก่อนนะครับ ลองกินดูครับ อืม อร่อยมากเลยผมขอกินน้ำหน่อย
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเพื่อนบรรยายต่อ อย่างที่สามนะครับ ก็คือปลาเค็ม ปลาเค็มเนี่ย ก็บีบมะนาวลงไปก่อนครับ เขาจะมีเป็นเป็นปลาอินทรีเค็มนะครับ
ปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไร
แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ขอแนะนำก็คือผักกระเฉด ครบสูตร นะครับ อาหารที่นี่ไม่แพงอย่างละประมาณยี่สิบสามสิบส่วนปลาก็แพงขึ้นมาหน่อย เพราะว่าปลาค่อนข้างที่จะขายแพง ที่นี่นะครับ ข้าวต้มบาทเดียวอยู่ตรงหัวมุมพอดีเป็นบ้านไม้เก่าๆซึ่งเขาดัดแปลง
ไฟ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 
เป็นเป็นบ้านสองชั้น ดัดแปลงมาเป็นร้าน
ไม่ได้วะ
ข้าวต้มนะครับ อยู่ไม่ไกลจากกาดกองต้าเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเราเดินไปทางขวามือก็ติดกาดกองต้า ซึ่งกาดกองต้าคือถนนเลียบของแม่น้ำปิงนะครับ
ถนนคนเดิน
ก็คือถนนคนเดินของลำปางนี่เองนะครับ
Walking Street เสียงใส่เสียงใส่ที่หลังเอาพี่
ร้านนี้ น่าสนใจมากนี่ตรงนี้นะครับ ดูอย่างอาหารคนที่นะครับปลานิลนึ่งมะนาวร้อยหนึ่งนะครับผักกระเฉดสี่สิบเอง ไม่แพงครับ เราไปดูในครัวในครัวครับ อาหารประมาณสี่สิบสามสิบเองครับ แล้วก็เจ้าของก็ทำเองแล้วก็กันเองด้วยข้าวต้มอาหารทุกอย่างแป๊บเดียวเสร็จนะครับ เราดูบรรยากาศข้างใน ดูบรรยากาศข้างในเป็นไงครับสุดยอดข้างบนนี่เป็นระเบียงแล้วช่วงหน้าหนาวนะครับ นั่งกินอยู่ที่นี่เหมือนกับนั่งกินอยู่บนดอยได้เหมือนกันเพราะว่ามองลงมาปุ๊บเห็นบรรยากาศของคนผ่านไปผ่านมา hotsia เราก็พาชมนะครับ เดี๋ยวเราจะแพนกล้องให้ท่านชมนะครับ ผมไปเตรียมตัวกินต่อ
เอาไว้ใจมันเอาไปขังคอกไว้เลยบ่ได้ปีกคืนมา